โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้า น่าจะเป็นหน้าสร้างตัวละครนะครับ <laughs> ตัวละคร โอเค ชื่อจริง ภาษาอังกฤษเหรอ ภาษาอังกฤษ โอเค โอเค Ni TouchzZ นะครับ TOU เสียนอ่ะ แล้วกัน อ่ะ มีซีหน่อย นามสกุล บอฮู้ นามสกุลอะไรวะ อายิโนโมโตะ นามสกุลอะไรวะเนี่ย ชิบหาย อะไรวะ ยามาฮ่า วันเกิดนะครับ 25 โอ้ยโอ้ย 25 ครับ 04 38 แล้วกันนะครับ ส่วนสูง 165 ครับ เตี้ยไหม เดี๋ยวมันหันยังไงวะเนี่ย อันนี้เราปรับแต่งยังไม่ได้เหรอ กด 4 6 หมุนไม่ได้ เดี๋ยว โอเค ได้ยัง โอเค ทำไมผมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้โห โคตรจะหล่อ อะไรวะนั่นน่ะ เดี๋ยวนะ เพศเลือกได้ไหม เฮ้ย กูยังไม่ นี่กูสร้างแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว หัวเถิก โอ้ยผม <laughs> ผมขึ้นไม่ทั่วหัวเลย มันชิบหายแล้วครับ ไม่เป็นไร เราลองไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างฮะ เปิดไปดูก่อน ว่าไงครับ ฮัลโหล แล้วมันคุยยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ใครวะเนี่ย ใครวะ ใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ผมไปด้วย คุณครับ ใคร <laughs> ใครใส่หมวกด้วย ปิดหัวร้านไว้ก่อน ชิบหายแล้ว พูดไงวะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหล <laughs> กูพูดยังไงวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวที เดี๋ยว <laughs> กูลงก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> พูดไงวะ เพื่อนนะครับ โห ไม่เคยเล่น นั่นโคตรมั่วเลย <coughs> setting ก่อน กดตุ่มเลยพูด อันนี้เปลี่ยนมุมกล้อง เอาชี้เฉย โอเค กด N นะครับ ฮัลโหล มีใครได้ยินผมไหม ฮัลโหล What's up <laughs> โอเคครับ เจอแล้วครับ เราไปเกียนคนอื่นกันนะ ออกจากพื้นที่ safe zone ชี้อะไรนักหนาเนี่ย กด V ก่อน โอเค เอาปรับระดับ โอเค แค่นี้พอ แต่ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลย เฮ้ย มีคนว่ะ มีคนครับ เดี๋ยวก่อน มีคนเขาทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวเขายืนฟังเทศอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> โอ้ คนเต็มเลย ทำไมเงียบจัง ไม่เห็นมีใครคุยอะไรเลย ฮะ นี่เราเปิดหรือยัง มันได้คุยกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมหาเดินหากันนะ มันจะมีคนคุยกันไหม แล้วใครมันนอนอะไรอยู่นี่นะ เดี๋ยว
ไม่ได้ดิ
อ๋อได้ยิน
ไม่เอา
อาวุธ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ดิ
อาวุธป้องกันตัว
โอ้มีกี่ปืนตัวเยอะกว่า
อาวุธปล่อยป้อง
เยอะกว่าอะไร
ปืนเรามีแค่ปืนพกอะ
กันตัว เราก็มีปืนพกเฉยๆ
ปืนพก เอาแล้ว
อย่ามา
ปืนกลเรามีที่ไหน
ว้าย <laughs> อะไรวะน่ะ ชิบหายแล้วครับเดี๋ยวเราไปแอบฟังก็คุยกันดีกว่า อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อุ้ย รถน่ะเท่อยากเข้า อยากไปด้วย โอ้ยมันเล่นอะไรกัน ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลอยู่ไหมครับ <laughs> โอ้ยเฮ้ยเขินเสียงตัวเองชิบหายเดี๋ยวนะครับ สวัสดีครับ
อือฮึ
ร้านตัดผมไปทางไหนครับ
นั้นถกไปทางโน้นครับผม ถังขยะใบเขียวๆได้ค่ะ
ทางนู้นเลยครับ อ๋อ
ตรงไปนู่นเลย
ตรงไปนู่น <laughs> นู่นเลยอ่ะ
ไปนู่นเลยนู่นน่ะ
โอ้
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเจอเอง
<laughs> อะไรวะเนี่ย อ๋อขอบคุณมากครับคุณสมสิริ
สมศรีค่ะสมศรี
โอ้สมศรีสมศรีโอ้
ใช่เรียกให้ถูกด้วยค่ะ
<laughs> โอ้ยกูละโคตรชอบเลยชิบหาย โอ้ย อะไรวะเนี่ยเขาให้บอกให้เราไปทางนี้ <laughs> กูลอยไปเลยเหรอ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
นาย พาเราไปร้านตัดผมหน่อยดิ
แป๊บหนึ่งนะ
มีรถไหมครับผมไม่มีรถเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอดีผมรอคนอยู่ไอ้แป๊บนึงนะ
<laughs> แล้วดู
ไม่ต้องไปร้านแต่ผมก็ได้นะเสียตังค์ไอ้เห็นในแมปปะไอ้ตัวคนสีชมพูอ่ะมันแต่งตัวฟรี
คนสีชมพูเหรอ
ใช่ใช่
ในแมปใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ เดี๋ยวกันนะคนสีชมพูเหรอ แต่งตัวฟรีอ๋อนี่ไงโอเค ไกลจัง ไกลมาก โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวิ่งไปครับมันไม่เปิดแมปให้ดูอ่ะผม ตรงนี้ใช่ไหมวิ่งไปตรงนี้ โอเค วิ่งมางี้เลี้ยวขวาตรงยาวโอ้ไกลมาก รถใครวะเนี่ยยืมกันได้ไหม <laughs> จะโดนเขาด่าวะไปเอาวิ่งไปดีกว่าโอเคครับตอนนี้ครับเรากำลังวิ่งไปร้านตัดผมนี่อยู่ไกลเป็นกิโล เออ นี่สาวมีใครพาไปได้ไหมเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนนะหาคนพาไปได้ไหม เฮ้ยผมเจอรถครับทุกคน ผมเจอรถเฮ้ยกูมีรถขี่แล้ว ขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยคุณอย่ามาชูไม้ชูมือว่ะ
mini heart
เอิ่มมีใครใจดีพาผมไปจุดสีชมพูได้ไหม
ได้
ผมขี้เกียจวิ่งไปมากเลยขอบคุณครับ
แล้วนี่รถคุณเหรอคันสีม่วงเนี่ย
ไม่ใช่แล้วของใครก็ไม่รู้
อ๋อ
ไปแล้วเราเจอกันเลิกชู <laughs> นิ้วกลางโอ้สายแว้นครับผมเจอสาวสายแว้นใจดีจัดจัดบอกเลยจังหวะนี้ไปแล้วครับเกาะเอวหน่อยอุ้ยทำไมไม่เกาะเอวอ่ะจับตูดก็เจอเลย <laughs> โอ้ยโอเค ถึงยัง ผมลงแบบดิจิตอล โอ้ยขับแบบโอ้โหเฉียวเรียบร้อยลงแบบนี้
เพื่อนเราขอโทษ
จอดได้สวยงามมากครับผม <laughs> โอเคเขาแต่งตัวกันตรงนี้ครับผม เปลี่ยนไงเปลี่ยนเพศ อุ้ย เอาวะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ผู้หญิงนะครับเราจะเล่นเป็นผู้ชายนะครับผม จะเปลี่ยนผมเปลี่ยนทรงผมอย่างไวเลย เดี๋ยวใบหน้า <laughs> ตุ่มจ้ะ โอ้ยหน้าเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็
ใครใจดีให้ตังค์ไหมนะ
แต่งตัวเสร็จแล้ว
ไม่มีตังค์เลยเหรอ
นะครับผม อะไรวะเนี่ยรถใครเนี่ย
ไม่มีเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ เขากำลังจูจีดูดีใครขี่เวฟสีชมพูมาวะเนี่ย
ไม่มีเลยจริง
โอ้โห
ๆค้นดูได้เลย
เวฟแต่ง ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้นะค้นตัวไม่ได้
อ๋อโอ
โอ้ยอย่าง
ไม่อยากค้น
เคค่ะ
แหลมเลยบอกเสื้อแดงเนี่ย
ไม่อยากค้นตัวผู้หญิงอ่ะ
อ๋อค้นใจได้ปะ
เดี๋ยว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 
อ๋อคนละเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะใจเย็นนะ
จีบด้วยโอ้ยกูไปแล้วอยากเป็นก้างขวางคอครับเราจะเป็นกอขอคอเขาเลยเรายังไม่มีรถเลยครับตอนนี้ทำไมพกปืนได้วะเนี่ยเป็นแค่ผู้คนธรรมดาแต่ว่าดันพกปืนครับ วิ่งรอบทิศรอบทางออกจากพื้นที่ safe zone แล้ว มีซองพกปืนด้วยครับแต่ไม่มีปืนครับจังหวะนี้
เฮ้ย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 ไปไหนเฮ้ย เฮ้ยไปไหน
<laughs> เฮ้ย
อ้าวไม่ตอบอีกไม่ตอบอีก
พี่ครับผมจะไปซื้อรถจักรยานครับผม
ซื้อรถจักรยานเหรอ
ดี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 
ขอ ติดลบพี่ด้วยได้ไหม
โอ้โหมามาคุณซื้อรถจักรยานใช่ไหมคุณจะไปซื้อที่ไหน
ใช่ครับขอบคุณครับผม
คุณวางแมปไหมให้ผมหน่อย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปซื้อที่ไหนเนี่ย
โอเคได้ได้ได้
<laughs> อยู่ดีขึ้นรถไม่ใช่ละ <laughs> ยังชอบเลยที่ผาย อะไรนะแต่มสไตล์หลี
มาเดี๋ยวผมพาคุณไป ถ้าผมไปส่งคุณแล้วคุณถ้าคุณฆ่าผมนะผมต่อยคุณเลยนะผมบอกอะ
ขอบคุณมากครับคุณ <laughs> ผมไม่ฆ่าครับผมขอบคุณมากครับคุณแต้มสไตล์หลีใช่ไหม
ผม หลีเฉียวหัวครับชื่อผม
ขอหลีเชี่ยวหวยโอเค
Okay.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหารถ
ตบมุกอะไรวะเนี่ย
ผมจำทางไม่ค่อยได้ คือเกมนี้แมปนี้มันต้องซื้อ GPRS ได้ไง ราคาประมาณ1,000
อ๋อ
ผมว่ามันไอ้นี่เกินแพงเกินเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับผม
มันไม่โชว์แมปแล้วมันดูยากจริงๆนะ
ใช่ครับผมก็ว่ากันแล้วผมก็
ผมไม่ค่อยชินอ่ะ
งงตาแตกเลย
นี่เลยครับ ลงเลยฮะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
แล้วถอดไงวะเนี่ยหมวกเนี่ย
กด G มั้งครับ ถอดผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ไปเอา คุณไม่มีมือถือนี่นะใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> เออ ถือว่าโอเคนะครับเซิร์ฟนี้เขา friendly มากเลยแล้วตังเราอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว ตังดูตรงไหนวะเนี่ย ผมอยากได้จักรยานมากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวนะจักรยานมันอยู่ไหนวะมีแต่รถตู้ ปรับชิบหายแล้ว ปรับโอเคได้แล้วครับแต่ผมมันซื้อได้นะแต่ไม่รู้ว่าตังอยู่ตรงไหน จักรยานไงเขื่อนยกล้อไงวะเนี่ย ยกล้อไม่ได้ ชิบหายแล้ว มันปั่นได้แค่นี้เหรอโอเคหมอบ ยก นี่ใครยิงอะไรกันอยู่อะ โอ้ย <laughs> เหี้ยตายเลยไหมเนี่ยเอ้า คืออะไรโอ้ย <laughs> อยู่ดีกระโดดลงมาเฉย โอ้โห เดี๋ยวนะปั่นจักรยานไม่เป็นครับ มันปั่นเร็วได้แค่นี้เหรอวะโอเคโอเคเริ่มเร็วแล้ว เดี๋ยวไปหาผู้คนกันนะผมขอไปหาผู้คนก่อน มันไม่มีไอ้นี่มันดูแผนที่ไม่ได้ครับอย่างที่เขาบอกครับเซิร์ฟนี้มันดูแผนที่ไม่ได้มันต้องเดี๋ยว โอ้ย มาไวเหลือเกิน โอเคจักรยานมีไฟด้วยโคตรแจ๋วแจ่มแจ้งครับผม เฮ้ยมันก็ไวอยู่นะครับ เขาอยู่ตรงไหนกันนะตอนนั้นอะที่เราไปอะ เฮ้ยทำอะไรอะ โหลครับ
ครับ
พี่ครับ
ครับ
รู้ไหมเขาไปชุมนุมกันอยู่แถวไหนอะ
อะไรอ่ะ
ผู้คนน่ะเขาอยู่กันแถวไหนล่ะครับ
ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไปดูเหมือนกัน
เล่นเล่นไม่นานดีเล่นนี้เพิ่งเล่นวันแรก
พูดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> เก็บลิ้นกันพี่โอเคครับผมครับ
ครับ
<laughs> อะไรวะ พูดลิ้นพันกันที่ไหน ไปตามเสียงหวอไหม ก็อาจจะเจอ นั่นไงนั่นไง ลองไปดูครับลองไปดู เห็นจักรยานมันกระโดดได้ด้วยนะเฮ้ยนี่เปล่านี่เปล่า เหมือนจะใช่ครับเจอแมวโอ้โหยกล้อเอาปะล่ะจะเอาจักรยานปะล่ะเก่าด้วยเอาปะล่ะ
ว่าไงครับ
เอาปะล่ะ
ส่วนมากคนก็ไปอยู่ไหนกันนะ
เอาปะล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไง ส่วนคนเขาอยู่นี่ไงมองไม่เห็นเหรอ แล้วครับเราปั่นจักรยานเข้ามาแล้ว เดี๋ยวหาเคนคนกันนะ จอดได้ใช่ไหม <laughs> จอดที่คนพิการได้ไหมเนี่ยที่ดูดบุหรี่เท่จัง เพทราย เดี๋ยว ใครเอาจักรยานมาคว่ำไว้แถวนี้วะเนี่ยอยากได้รถมั่งอ่ะเฮ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ยมันนอนตักกันด้วยโอ้โห เอาเรื่องวะ
ครับขอชุดหน่อยครับ
โคตรเอา โอ้โหเจ้า
อะไรคะ ขอชุดกับเข็บหนะครับ
หวานจิ้มจิ้มเป็นแพทย์ด้วยนะครับผม ชื่ออลิสคูเลนนะฮะ โอ้ my god โอ้คนมุง นอนตายทุกคนเนี่ย ไปก่อนนะ จะหาผู้หญิงที่มันอยู่คนเดียวใครวะเนี่ยเฮ้ย นายไปโดนยิงมาเหรอ ทำอะไรอะ เลือดนี่ท่วมเลย G-Force นะครับโอ้ยเลือดนี่อาบเต็มตัวไอ้นี่เห็นมันนอนมาตั้งแต่เราอยู่แล้วยังนอนอยู่เนี่ย <laughs> ฟินิก เนี่ย390นี่มันเป็นอะไร ID เหรอ อะไรวะเนี่ยตำรวจใช่ไหมต่อยตำรวจจะเป็นอะไรไหมเนี่ยต่อยได้ไหมต่อยไม่ได้ว่ะ safe zone ต่อยตำรวจแม่งเลย ใครขโมยจักรยานกูเนี่ย
แล้วเมื่อวานได้ไปหาเขาไหม
เฮ้ย
ผมก็เล่นด้วยกันตลอด
จักรยานกู
เอะ
จักรยานกู ลง <laughs> จักรยานกู <laughs> โดนขโมย เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมคนอื่นมันขับจักรยานผมได้อ่ะ โอ้ตำรวจรถโคตรเท่เลยว่ะขึ้นรถตำรวจได้ไหมเนี่ย รถโคตรเท่
เอออย่าแป๊บนึง
เอ้า แล้ว <laughs> เดี๋ยว <laughs> ทำไมตัวอ่อนอย่างนั้นวะน่ะ ชี้รถไปก่อนชี้
แล้วคนในแก๊งอะ
ไม่ได้
คนไหนอะ
คนในแก๊งอะ
ต้องกำหนดคนนะคนไหนอะ
<laughs> ชอบอ่ะโอ้ยพี่ครับ กุ้งต้ม ชื่อนี่หมูหมึกกุ้งทั้งนั้นเลยเนี่ยเฮ้ยเขาอะไรจะลองรถกันเหรอ
อะไรนะ แข่งเปล่า
เฮ้ยแข่งว่ะเอาว่ะ
แข่งเปล่า
โอ้ยังไงผมก็แพ้อะเออ
เอาเลยเอ้ยยังไงผมก็แพ้เอาไปดิครับโอ้จังหวะนี้ครับผมนี่ยกล้อโชว์เอาละครับตอนนี้โอ้โหรถข้าวแกงแซงไปแล้ว
มาเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
อย่างแรงบอกเลยแซงไปเป็นทุ่งพุ่งเป็นกิโลโอ้โหสู้ไม่ได้โอ้อย่างเฟี้ยวนะคุณพี่บอกเลยเฟี้ยวจัดจัด
รอ
มาครับผม
โอ้โคตรแรงอยู่ดีแข่งกันเฉย
อะไรพี่
รถแรงอย่างวะไปทืบคนเปล่า
เฮ้ยรถแรง
ไปทืบคนไหม
ได้ที่ไหนไปกระทืบคนเหรอ
แล้วไข่มันนั่งจุ่มอยู่
เออ
ที่ไหนอะ
เกมนี้มันหาจังวะ
แต่เองต้องไอ้นี่ก่อนนะเว้ยไม่ใส่ชุดแบบเราก่อนเว้ย
โอ้
ต้องใส่ชุดแบบพี่ด้วยเหรอ
เออ
อะไรวะเนี่ย
จะได้รู้ว่าทีมเดียวกันไง
เออ
ชุดนอนชุดนอนเนี่ยนะ
อืม
เอาวะโอ้โหโคตรจ้าบเลย
เอาไหม
ชุดนอน
ไปไปไป
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดไป
ใส่ชุดนอนเข้าแก๊งครับผม โอ้ไปแล้วรถโอ้ โอ้โหรถข้าวแกง ขายแกงนี่โอ้มี
หาหมอหาหมอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สับเกียร์หลอก
หาหมอ
อะไรนะ
ชนแม่งเข้าไปดิ
หาหมอหมออยู่ไหนไปหาหมอดิ
อ๋อหาหมอ
ให้หมอเปลี่ยนชุดให้
โอเคครับ
โอเคโอเคโอเคครับรถแม่งแรงจริงครับดูครับโอ้โหขึ้นมา190 200 200โอ้โห300อ่ะมี300แน่แต่300จริงๆ โอ้ดิฟมาส่งเฉย โอ้ยเอาเรื่องว่ะ กูโดนลง ขอบคุณครับพาแวนสนุกมาก
ครับผม
หมออยู่ไหน
ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเรามาลองป่วนใหม่นะครับเพราะว่า ผมจะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ GTA Roleplay นะครับวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกนะครับคลิปหน้าครับ EP หน้าครับติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ